วิธีสังเกตว่าเขารักคุณจริงหรือแค่สงสารข้อ 1 ได้ยินเขาบอกว่ารักครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จริงอยู่นะคะที่การกระทำเนี่ยสำคัญมากกว่าคำพูดใช่ไหมคะแต่ถ้าแฟนที่คุณคบอยู่ตอนนี้นะคะสามีของคุณภรรยาของคุณอะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกรักคุณครั้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะ5ปีที่แล้วหรือว่า3ปีที่แล้วแล้วคุณไม่ได้ยินคำว่ารักจากปากเขาอีกเลยและการกระทำของเขาเนี่ยก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเขารักคุณด้วยอย่างเช่นการกระทำที่แบบเฉยเมยเย็นชากับคุณนะคะเวลาที่คุณเนี่ยอยากไปกอดไปหอมไปจูบเนี่ยเขาก็สะบัดคุณออกไม่อยากอยู่ใกล้คุณอะไรแบบนี้นะคะนั่นก็หมายความว่านะคะเขาเนี่ยอยู่กับคุณเพราะว่าเขาสงสารคุณเท่านั้นเองเขาหมดรักคุณแล้วนะคะอาจจะอยู่กับคุณเพราะว่า แต่งงานกันแล้วก็อยู่ๆกันไปเถอะทนทนไปเถอะแต่ความรักเนี่ยหมดสิ้นกันไปแล้วถ้าคนที่เขารักคุณจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกรักคุณบ่อยๆแต่การกระทำของเขาเนี่ยจะบ่งบอกว่าเขารักคุณอย่างเช่นกลับมาบ้านเนี่ยเขาก็จะมากอดหอมคุณจุ๊บแก้มคุณนะคะแล้วก็อยากจะมาคลอเคลียคุณกอดหอมคุณเวลาที่ออกไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยเขาก็อยากจับมือคุณอยากอยู่กับคุณอยากทำกิจกรรมร่วมกับคุณนั่นก็หมายความว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะลองเช็คดูข้อนี้ดูดีๆนะคะหนุ่มๆสาวๆ ข้อ2นะคะสายตาโกหกไม่เก่งดวงตาสายตาเนี่ยคือหน้าต่างของหัวใจสายตาเนี่ยไม่สามารถที่จะโกหกใครได้นะคะให้เราสังเกตเวลาที่เขาพูดกับคุณเขามองคุณเนี่ยยังมีแววตาแห่งความรักความสุขมีเปล่งประกายอยู่หรือเปล่านะคะถ้าแฟนคุณเนี่ยเขามองคุณด้วยความรักเขาเห็นคุณทำอะไรเนี่ยเขามองคุณด้วยความชื่นชมตาของเขาจะรู้สึกว่าซาบซึ้งใจเปล่งประกายมีความสุขนั่นหมายความว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะแต่ถ้าเขามองคุณด้วยสายตาที่แบบว่าเฉยชาเย็นชาว่างเปล่าคุณเดินสวนกับเขาเนี่ยเขาก็แบบว่าเดินผ่านด้วยแบบว่าสายตาแบบว่าไม่มีอะไรนะคะสายตาที่เย็นชากับคุณนะคะคุณสามารถเช็คได้จากสายตานะคะถ้าสายตาเขาเป็นแบบนั้นเขาไม่มีความรักให้คุณแล้วไม่มีความอบอุ่นไม่มีความซาบซึ้งใจในใจของเขาเนี่ยก็ให้รู้เลยนะคะว่าเขาอยู่กับคุณเพียงเพราะว่าเขาสงสารคุณเท่านั้นเองอยู่กับคุณเพราะว่าหน้าที่อยู่กับคุณเพราะว่าทะเบียนสมรสแต่ความรักเนี่ยไม่มีให้กับคุณแล้วนะคะ ข้อ3นะคะสังเกตท่าทีของเขาเวลาที่ไม่มีคุณอยู่ด้วยให้คุณลองสังเกตแฟนของคุณภรรยาของคุณสามีของคุณนะคะว่าเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณไม่ได้แบบว่าอยู่ใกล้คุณเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเวลาที่คุณไปต่างจังหวัดเขาอยู่คนเดียวหรือว่าเวลาที่ เขาไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเขาเนี่ยเขารู้สึกสนุกสนานเฮฮามากๆมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแบบว่าเฮฮาสุดๆไปเลยแบบว่าหลั่นล้าสุดๆไปเลยแต่เวลาที่คุณกลับมาบ้านคุณอยู่กับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเซ็งมากเขาอึดอัดมากดูแบบว่าหงุดหงิดทำอะไรก็แบบดูน่าเบื่อน่ารำคาญไปหมดนั่นมันหมายความว่านะคะเขาหมดรักคุณแล้วนะคะเขาไม่มีความสุขที่คุณอยู่ด้วยเขาไม่มีความสุขที่คุณอยู่ใกล้ๆนะคะถ้าแฟนคุณเนี่ยเขายังรักคุณอยู่เวลาที่ คุณอยู่ใกล้เขาเนี่ยเขาจะมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วก็แบบว่ารู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับคุณได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณนะคะและนี่ก็คือวิธีสังเกตนะคะว่า แฟนที่คุณคบอยู่นะคะเขายังรักคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาอยู่กับคุณเพียงเพราะว่าเขาสงสารคุณเท่านั้นเองนะคะลองเช็คตามข้อที่คุณนุชเนี่ยพูดมานะคะว่ามีตามข้อไหนบ้างแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ